สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ จากช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสวนมุมไม้บ้านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาที่ตลาดเซวันเช่นเดิมนะครับตลาดเซวันโคราชนะครับ มีตลาด ต้นไม้นะครับ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ทุกๆอาทิตย์นะครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าที่มีต้นร้านต้นไม้นะครับ มา วางจำหน่ายนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูร้านแรกก่อนเลยนะครับ ไปเลยนะครับ ครับนี่นะครับ เราก็มาพบกับร้านบอนไซร้านแรกก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับอ่าขอชื่อชื่อร้านอะไรครับ
บอนไซเขื่อนเขาครับ
บอนไซเขื่อนเขานะครับ
ครับผม
อ่าขอเบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สี่สามห้า สามหกสามสี่ครับ
ครับอ่า add ไลน์ได้ไหมครับพี่เบอร์นี้
add ไลน์ได้นะครับ
add ไลน์ได้นะครับ
ที่เบอร์นี้เลยครับ
เดี๋ยวอ่ามาดูต้นมีต้นไม้ต้นไหนนำเสนอก่อนครับพี่ นำเสนอได้เลยนะครับ
เริ่มเริ่มจากนี่เลยก็ได้ครับเริ่มจากต้น ต้นใหญ่เลยครับ
อ๋อต้นใหญ่โอ้โหสวยมากเลยครับ
วันนี้ผมเอามาเป็นมะขามนะครับ
ครับมะขาม
มะขามนี่เป็นมะขามเพาะเมล็ดนะครับอายุน่าจะอายุหักหกปีได้
ครับ
ตอนนี้ผมก็ ปล่อยอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ
สี่พันเก้าร้อย บาทไม่แพงเลยนะครับ อายุตั้งหกปีแล้วก็ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
ตอนนี้ ผมราคาผมเซลลงมาครับปกติผมขายอยู่ ห้าพัน เคยขายอยู่ ห้าพันเก้าร้อยตอนนี้อยู่ที่
ครับ
สี่พันเก้าร้อย
ตอนนี้ต้องนัดรับใช่ไหมครับพี่น่าจะส่งไม่ได้เนาะครับ
ก็ถ้าเกิดอยู่ในเขตอยู่ในไม่ไกลครับอยู่ในเขตโคราชเนี่ยผมก็ก็ติดต่อมาได้ครับมาคุยได้ว่าเออผมก็ไปส่งได้ครับ
ครับ อืมครับ
เดี๋ยวค่อยมาเรื่องราคาผมที่อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ก็เดี๋ยวอาจจะมีลดได้อะไรไม่ได้ผมก็ติดต่อติดต่อเข้ามามาคุยกันครับ
ครับ ยังไงก็ติดต่อมานะครับ คือฟอร์มสวยมากนะครับแล้วก็กระถางใหญ่ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วต้นต่อไปเลยครับ
ตอนนี้ก็มีเป็นแผ่นหน้าก่อหินนะครับตอนนี้ราคาเดียวกันนะครับหกร้อยบาทผมจะมีอยู่สองสองฟอร์มนี้ครับ
มีหกหกร้อยเท่ากันนะครับต้นที่หนึ่ง
อันนี้ก่อหินแนบหินอะไรนี่ครับเป็นการสไตล์แต่งหินครับพวกนี้แล้วพวกนี้ก็ก่อหินครับฟอร์มประมาณนี้เลย กระถางประมาณกระถางพวกนี้กระถางดินเผาประมาณไซส์ประมาณเก้านิ้วนะครับ
ครับ สวยมากเลยครับ
ครับผมอันนี้เป็นเข็มหน้านะเข็มหน้าก่อหิน
ใบ เล็กๆน่ารักดีครับ
ตอนนี้ก็ชาดัด ตัวตัวด่างครับ
โอ้มีด่างด้วยผมไม่เคยเห็นเลย
แต่ตัวด่างอันนี้ผม
โอ้สวยมากเลยครับ
ตัวนี้อยู่ที่เก้าสามสามร้อยบาทครับ
สามร้อยบาท
แล้วก็มีนี่ครับชาฮกเกี้ยนเป็นตระกูลชาเหมือนกัน อันนี้อยู่ที่สามร้อยบาทเช่นกัน
ก็คือเป็นสายพันธุ์เดียวกันไหมครับกับตัวด่าง
ก็เป็นตระกูลชาเหมือนกันครับแต่ว่าต้นเกี้ยนตัวนี้มันจะเป็นแบบชาฮกเกี้ยนครับอันนี้จะเป็นชาดัด
อ๋อครับ ครับ
ชาเหมือน ตัวนี้จะมีดอกครับดอกเป็นดอกสีขาว
ครับ
นี่ครับดอกมัน
อ๋อมีดอกแล้วนะครับ
ครับผมมีดอกมีลูก
น่ารักมากเลยครับ
อะไรเงี้ย แล้วก็มีเชอร์รี่แคะ นี่ครับฟอร์มฟอร์มดัดเหมือนกันตรงนี้ นี่สามร้อยห้าสิบ ครับผมวันนี้วันนี้ผมเอามาก็เอามาสองต้น ครับ
ครับ
มีเชอร์รี่แคะ แล้วก็มีเมเปิล เมเปิลนะครับตัวนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เมเปิลผมก็เอามาตั้งเอามาเยอะนะครับมาสี่ต้นเลยมีมีหลายฟอร์มเหมือนกันให้เลือก
ใครสนใจต้นไหนฟอร์มไหนก็ add ไลน์มาดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับตอนนี้
ครับผมแล้วก็มีช้อนเงินช้อนทองครับครับวันนี้ก็ไม้ดัดเลย นี่ไม้ดัดตัวเข็มโครงสร้าง
ตอนนี้ราคาเดียวกันหมดไหมครับ
ราคาเดียวกันครับสามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ฟอร์มตรงนี้ แล้วก็มีเบี้ยเศรษฐีครับ
เบี้ยเศรษฐีนะครับ
ตรงนี้ อันนี้เป็นไม้จัดฟอร์มเหมือนกันพวกไม้ไม่ไม่ดัด มันอยู่ที่สามร้อยบาท ไม้แต่ต้นมันมีอายุของมันนะครับมีมีมี
ครับแวะชมได้นะครับ
มี story ของมันมีอายุของมัน ดูได้นะครับ
สอบถามได้นะครับ
ครับนี่นะครับ ก็ขายแล้วอยู่นี่ แล้วก็มีเพมหน้าครับ เพมหน้าตัวนี้จะเป็นเหมือนไม้โครงสร้างครับ เป็นสองพุ่มเลย ตัวนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาท
อืมไม่แพงเลยนะครับแล้วสวยมากครับ
ครับผม
ตัวนี้อายุกี่ปีครับพี่ถ้าเล็กๆแบบนี้ครับ
ก็มี อันนี้เล็กๆอย่างนี้ก็สักสองปีบวกขึ้นได้อยู่นะครับ
สองปีขึ้นไปนะครับ
เป็นไม้ปักชำรอรากรอรากอย่างนี้ครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้เป็นไม้ก่อหิน
อืม
อันนี้ก็หลักสองปีบวกเหมือนกัน เป็นไม้ก่อหินครับพุ่มครับใช้ได้เลย
สวยมากครับ
ก่อหินก่อมาเป็นปีแล้วนะครับตรงนี้ อันนี้ผมก็ปล่อยอยู่ที่สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบบาท
ปกติฟอร์มนี้ผมขึ้นห้างอะไรผมเคยขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
แล้วก็มีไม้แบบว่ายกรากไม้ ทรงต้นอย่างนี้ครับทรงเอี้ยวหน่อยอะไรมันก็อยู่ที่สองร้อย สองร้อยห้าสิบอยู่ประมาณเนี้ย
ครับ
เป็นเทปหน้าเช่นกัน แล้วก็มีโพฮาวาย กระถางนี้เลยครับกระถางทั้งร้อยยี่สิบบาท มีโพฮาวายครับใบเป็นใบหัวใจ
ครับ
อยู่ที่สวนก็ยังมีอยู่นะครับพวกเนี้ยทักเข้ามาได้
สวยนะครับ ใบน่ารักมากครับ
แล้วก็มีชาดัดเหมือนกันครับมันตัวที่เป็นตัวด่างเลยครับแต่นี้เป็นชาดัดตัวตัวเขียว
อ๋อครับ
ธรรมดา นี่กระถางละร้อยนะครับ
หนึ่งร้อยบาท น่ารักน่ารักเลยนะครับ
หนึ่งร้อยบาท แล้วก็มีชั้นบนหน่อย ชั้นบนหน่อยตัวนี้ก็เป็นเบี้ยเศรษฐีครับ อันนี้ฟอร์มนั้นนะแน่นๆเลยครับตัวนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาท
สวยมากเลยครับต้นนี้
นี่อันนี้ดัดเป็นพุ่มนะครับ แล้วก็มีโพ โพขาว อยู่ที่ห้าร้อย อันนี้ดูดูดูโขดกับดูดูราก
อืมรากแบบ
นี่ครับ ไม้เรียงรากตรงนี้ครับ
สวยๆเลยนะครับ
แล้วก็มี
สวยทุกต้นเลยนะครับ ไม่มีที่ติเลย
แล้วก็มีม่วงเจริญ ต้นพวกนี้จะมีดอกนะครับเพื่อสายชอบสายดอกบอนไซดอกนี้ก็คือต้องเป็นม่วงเจริญครับ
ครับต้นนี้ต้นนี้ดอกเข้ามาตลอดไหมครับมาเลย
เพราะว่าดอก มาตลอดมาตลอดแล้วครับ มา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 ได้บ่อยทั้งปีเลยพวกนี้
ครับ
ตอนนี้จะมีดอกสีม่วงนะครับ ตรงนี้ทีนี้อยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ส่วนม่วงเจริญนี่ผมจะเอามาหลายไซส์นะครับที่เอามาในตลาดจะมีไซส์กลางไซส์มีไซส์เล็กสุดที่ผมเอามา แล้วก็มีไซส์ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ประมาณนี้ครับใหญ่ประมาณกระถางสิบสิบนิ้วขึ้นนะตัวนี้อยู่ที่พันสอง
ครับ
แล้วก็มีพันสามตัวนี้ครับฟอร์มตัวนี้มันจะดีหน่อย ใหญ่ใหญ่
แล้วมีมีใหญ่กว่านี้ไหมครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้มันก็มีครับแต่มันไม่ได้อยู่ที่สวน มันก็ยังมันก็ยังอยู่ขั้นตอนการสร้างอยู่ครับ
อ๋อครับ ครับ ถ้าใครต้องการไซส์ใหญ่กว่านี้ก็เอ่อ add ไลน์ติดต่อ
ติดต่อออนไลน์มาดูได้ครับไม้ที่จริงมันมันขายมันจำหน่ายของตัวของมันเองได้ได้ได้ทุกขั้นตอนครับ
ครับ ครับ ครับ
ไม่บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องเสร็จสมบูรณ์แบบบางคนเขาเอาอยากเอาไปทำต่อสร้างต่อ
ครับผม
ผมก็จะขายในราคาที่มัน มันเหมาะสมกับต้นไม้กับการคุยกัน
ครับ
อย่างอย่างเงี้ยอย่างม่วงเจริญเนี้ยก็จะมีไซส์นี่ครับไซส์แปดเจ็ดร้อยถ้าแปดสิบบาท ครับ
อ๋อ ตัวนี้ไซส์นี้อีกนะครับอุ้ยไซส์นี้สวยมากเลยครับที่แบบเป็นชั้นๆเลยนะครับ
เออพอดี อันนี้ก็พอดีพอดีเลี้ยงเลยนะครับวันนี้ก็ราคาเบาลงอีกสี่ร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบบาท
สวยมากครับต้นนี้
เหมือนเหมือนต้นที่ถือนะครับราคาเดียวกันกับต้นที่ถือนะครับต้นที่ผมถือไว้ตรงตอนที่หน้า ภาพประกอบภาพหน้าหน้าโปรไฟล์
ครับ แล้วก็มาต่อที่ต้นนี้ครับ
อันนี้เป็นโพฮาวาย
ตัวนี้คือเหมือนสวนเลยนะครับเหมือนสวนป่า
ครับผม มันวันนี้เป็นแบบว่าเหมือนก่อหินแบบแนบหินแบบแต่งแต่งแต่งหินนะครับ
เอ่อ ดู ครับดูธรรมชาติมากเลยครับ เหมือนอยู่ในป่าเลยในภูเขา
ครับ แล้วก็มีนี่ครับโมก โมกแคะครับ
ครับ
โมกแคะตัวนี้จะมีดอกครับดอกสีขาวดอกมันจะออกบ่อยมากเลยแล้วก็แล้วก็ดกด้วยครับ
อืม น่ารักมากเลยครับ
เราที่เราได้จะได้เห็นดอกบ่อยมากต้นสลัดต้นโมก อันนี้ผมก็เอามาสองต้นเหมือน
ราคาที่
สามร้อยแปดสิบ
ครับ
สามร้อยแปดสิบมันมีกันหลายสไตล์หลายแบบ อันนี้ก็โพฮาวายเช่นกันครับเป็นไม้ก่อหินโพฮาวายฟอร์มดัดด้วยครับ
ครับ
ตอนนี้จะปล่อยอยู่แค่สามร้อยแปดสิบเองนะครับนะครับดูดูรากครับ
โอ้โห
ก่อหินผมก่อมา
ก่อหินแบบ
ผมก่อมาหลักประมาณปีกว่าได้นะครับเนี่ย เป็นเป็นไม้ฟอร์มดัดด้วย ไม่ไม่ขึ้นโครงสร้าง
ครับ
อยู่ที่สามร้อยแปดสิบวันนี้เอามาสามต้น
มีอยู่สามต้นนะครับ
ครับ มีให้เลือกครับ
มีให้เลือก
ที่สวนก็ยังมีครับถ้าเกิดว่าไม่ ทักมาก็มามาเลือกดูได้ครับแต่ที่ผมคัดมานี่ก็คือฟอร์มดีแล้วครับตรงนี้
ครับ
ข้างบนก็มีกลางมหาอำนาจ
แล้วก็
ตัวนี้
ชื่อชื่อดีด้วยนะครับ
คือดีมากครับตัวนี้กลางมหาอำนาจหกร้อยแปดสิบเป็นแนวโซนถาดครับ
ผมว่า สวยเหมือนกัน
แล้วก็มีมะสังกระสังนะครับที่เขาเรียก อันนี้ก็มีฟอร์มฟอร์มหนึ่งพันฟอร์มเก้าร้อย
อ๋อสวยอันนี้สวยมากเลยครับ
กระถางปูน ครับ แล้วก็มานี่ครับมาตอนนี้ม่วงเจริญผมนำเสนอไปแล้วครับก็มาที่ช้อนเงินช้อนทองเลยครับ
ครับ
เนี่ยตอนนี้สี่สี่กระถางรวดเลยครับตอนนี้มันจะอยู่ประมาณหลักพันครับ
อ๋อ
จะมีตัวนี้เก้าร้อยห้าสิบ
ครับ
มันจะเป็นตามฟอร์มไม้ครับประมาณนี้
ครับ
แล้วก็ฟอร์มนี้พันสองร้อย ในตอนนี้อยู่ที่พันห้าร้อยครับทรงเอี้ยวอย่างนี้ก็สวยครับ
สวยมากเลยครับ
มีรากอากาศด้วยครับดูธรรมชาติดีมันเถาวัลย์เลย นะครับนี่คือรากอากาศมัน
อืมสวยมากเลยครับต้นนี้
นี่ทรงตกกระถางตัวนี้พันพันสองร้อย
ต้นนี้ก็สวยนะครับ
ทรงตกกระถางนี่คือหน้า เป็นไซส์ที่ น่าเลี้ยงมากครับคือมันมันมันมีความสวยของมัน
ครับ
ผมส่วนตัวผมยังชอบเลยครับ แล้วก็มีมั่งคั่งครับ
ตัวนี้ชื่อพอด้วยนะครับแล้ว
มั่งคั่งมั่งคั่งฟอร์มนี้ผมอยู่ปล่อยที่สองพันห้าครับ
ครับ
แล้วก็มีโพ อยู่ที่พันห้าร้อยบาท อันนี้ก็อันนี้ก็สร้างมาอยู่กับผมมานับเกือบสองสองปีได้อยู่
อืมสวยมากเลยนะครับ
แต่ว่า ตอนนี้ก็มีโพฮาวายแบบพวกนี้จะเป็นไม้แบบเหมือนวัตถุวัตถุดิบครับ
ครับ
วัตถุดิบแต่มันผ่านขั้นตอนการทำบ้างนะครับคือคนอย่างอย่างเรามาจับ
อืม
จับไม้วัตถุดิบของผมเนี่ยคือมันสามารถเอาไปเปลี่ยนกระถางแล้วเอาไปทำบอนไซต่อได้ง่ายเลยเพราะว่า
อืมครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่ไม้ที่เลี้ยงไปปล่อยเฉยๆมันมีการทำการตัดแต่งการคัดกิ่ง
ครับ
แต่อย่างพวกนี้ครับ อันนี้ก็เอามา
ถ้าอย่างนี้ลูกค้าซื้อไปแล้วสามารถแนะนำลูกค้าได้ไหมครับว่าทำแบบไหนเอาไปใส่กระถางยังไง
ก็แนะนำได้ครับแนะนำแบบการเปลี่ยนดินการ
ครับ
การปลูกการอะไรการแบบว่า มันมันมันไม้ผมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างตัวนี้เป็นทรงแบบว่าโซนป่าได้แล้วก็เป็นแบบไม้จัดพุ่มบางคนเอาไปใส่กระถางสลับกระถางได้ใช้ได้เลยเพราะว่าอายุดินมันยังอยู่ได้อีกนาน
ครับ อืม ครับ
ถ้าเกิดใส่กระถางที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เอาไปวางแล้วก็เอาดินเติมไปได้เลยครับ ส่วนสูตรดินอะไรอย่างเงี้ยผมดินที่
อืม
ที่เซฟวันผมก็เอามาแบบนี้ครับ
อ๋อตัวนี้ก็คือดินพร้อม
ผมก็ ก็คือดินตัวนี้มันเป็นดินปลูกผสมที่สำเร็จรูปแล้วคือจากสูตรที่ผมใช้ปกติของผมมีปลูกต้นไม้ในสวนผม
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับอย่างคนเอาไปไปปรุงเองก็ใช้แค่ดินใบกำปู มะพร้าวสับชิ้นเล็กๆอะครับหน้าโม่ที่เขาเรียกอะแล้วก็ปุ๋ยมะพร้าวส่วนผสมพวกนี้หลักๆที่เราหาได้ทั่วๆไป
ครับ ครับ
คือคือเราใช้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับในการเลี้ยงบอนไซ
ครับถ้าถ้าใครแบบว่าเอ่อไม่มีเวลาซื้อหาของวัตถุดิบก็สามารถสั่งซื้อพี่ซื้อพี่เขาได้เลยนะครับ
ได้ครับเกิด
ก็จะมีทั้งกระถางแล้วก็ดินแล้วก็ต้นไม้
มีหินมีอะไรที่ผมเอามาอย่างผมอย่างที่ผมมาเซฟวันนี้ก็คือมาเพื่อบริการ
ครับมีหิน ครับ
แบบว่าเขาต้องการนะดินผมไม่สะดวกที่จะไปหาปูหาอะไรก็
ใช่ครับ
มาซื้อแบบนี้ไปเลยสำเร็จรูปเลยอย่างเงี้ยผมก็ลวดก็มี
ครับ ตอนนี้ก็จะดินราคาเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าบาทครับ
ยี่สิบห้าบาทกระถางก็มีนะครับสามสิบบาท
กระถางก็มีกระถางไซส์แบบเหมือนหกหกคูณสี่นิ้วครับ
ครับ
ที่ผมเอามาแล้วก็มีหินที่ทำแท่นไว้แบบว่าเหมือนกับเราไว้ มันไม่เอาไว้ก่อหินไว้ทำปลูกประดับต้นไม้ให้มันแบบความสวยงาม
ครับ
จัดสวนถาดหรือว่าเอาไปวางทำน้ำตก หรือว่าเป็นพวกกันตู้ปลาอะไรเหมือนว่ามันงานงานตกแต่งได้หมดเลยครับพวกเนี้ย
ครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ผมขายอยู่ก็สี่สิบบาท
สี่สิบบาทนะครับ
ก็ ครับก็เกิดมานี่ก็มาเลือกได้ก็ ก็อาจจะได้อยู่ครับราคา
ตัวนี้ส่งได้ไหมครับ
ก็
หินอย่างเงี้ย
ส่งได้ครับ
ครับ
ส่งได้ถ้าเกิดสนใจผมส่งได้
แต่ว่า อ๋อ ก็ไม่ไม่หนักมากนะครับ
ส่งได้ครับก็
ตัวนี้ตัวนี้หนักอยู่หนักเป็นบางอัน
ก็ก็ส่งได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องการส่งนี้อาจจะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนครับอาจจะเป็นการชั่งน้ำหนัก
ครับ
ว่าอัดฉีดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันเดี๋ยวผมจะมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดซื้ออย่างนี้ผมก็ขายราคาแบบ
ครับผม
มาซื้อที่เซวันคือราคาที่ว่าเหมาก้อนไปเลย
ครับผม
สะดวกการซื้อ
ถ้าถ้าใครอยู่ใกล้ก็แนะนำให้มามาดูที่ร้านด้วยนะครับ
วัตถุดิบอย่างเงี้ยก็เอาไปใส่กระถางที่สวยเซรามิกอะไรสวยๆไม้มันก็จะมันก็จะเด่นไปเลยครับคือมัน
ครับใช่ครับอัน
จัดพุ่มอย่างเดียวได้สวยงามเพราะว่าไม้มันมีอายุของมันอยู่แล้ว
ครับ
ก็น่าจะมี มาประมาณนี้ครับมาก็มาเซฟวันก็มาดูได้ครับ
ครับก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมครับ
เวลามา ครับผมแต่ว่าผมจะมาเรื่อยๆครับทุกเสาร์ประมาณศุกร์เสาร์อาทิตย์ ประมาณนี้แหละครับจะมาทุกอาทิตย์
ครับ มาทุกอาทิตย์นะครับ ส่วนมากพี่มาศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ก็จริงๆว่าจะมาศุกร์เสาร์นะครับ
ครับ
แต่บางครั้งมันก็เป็นเสาร์อาทิตย์ได้เหมือนกัน
<laughs> แต่วันนี้มาวันอาทิตย์นะครับ
เดี๋ยวยังไงคอยติดตาม คอยติดตามมันก็มี Facebook Facebook ก็ชื่อนพพรมูลศรีแก้วพิมพ์ภาษาไทยครับ
อ่า ครับ แล้วก็มีเพจไหมครับ
เพจบอนไซเขื่อนเขา
เพจบอนไซเขื่อนเขานะครับ แล้วก็มีช่อง YouTube ไหมครับ
เบอร์
พี่ได้ทำไหมครับ
ยังครับแต่น่าจะไวๆก็น่าจะเริ่มทำนะครับ
อ๋อโอเคนะครับ ยังไงก็รอติดตามพี่พี่เขาได้นะครับ
ติดตาม Facebook หลักหรือติดต่อมาที่ ไลน์ แอท ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ห้า สาม หก สาม สี่
ครับ
ก่อนก็ได้ครับเบื้องต้น
ครับ ถ้าใครสนใจก็ add add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ที่หน้าจอนะครับ
ครับผม ครับ
ยังไงก็สนใจต้นไหนก็เอ่อทักมาสอบถามพี่เขาได้ส่วนค่าส่งนะครับ แล้วก็ค่าต้นไม้ยังไงก็ไปคุยกันอีกทีนะครับ
ครับผมครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณเอ่อมากนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับครับผม เรียบร้อยครับ <laughs>